All Fazzio.
ใหม่ Yamaha Fazzio Hybrid Connected รถจักรยานยนต์ automatic แฟชั่นดีไซน์ trendy เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ ตกแต่งได้หลากหลายสไตล์ในแบบที่เป็นคุณ น้ำหนักเบา ขับขี่ง่าย นี่แหละคู่หูคันโปรดของคนรุ่นใหม่ ชมและทดลองขับได้ที่ ศูนย์ Yamaha รัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือโทรสอบถามที่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด
All New Yamaha Fazzio New Style My Gen.
New Style My Gen ชาวบ้านในเขตพื้นที่จังหวัดพิจิตรครับมีความพึงพอใจที่ทางรัฐบาลมีนโยบายในการพัฒนาทักษะอาชีพ เพื่อนำไปต่อยอดในการหารายได้ให้กับชุมชนและครอบครัว โดยในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาครับในพื้นที่ สี่ ตำบลของอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรซึ่งประกอบไปด้วยตำบลทับคล้อตำบลเขาทรายตำบลท้ายทุ่งและตำบลเขาเจ็ดลูก ทางกระทรวงอุตสาหกรรมโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อมครับจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพพื้นฐานด้านการผลิตภายใต้โครงการพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้กับชุมชนดีพร้อมในสองหลักสูตรคือหลักสูตรลดรายจ่ายโดยการทำน้ำยาล้างจานและการทำสบู่เหลวและหลักสูตรเพิ่มรายได้ด้วยการทำเหรียญโปรยทานและการสกรีนกระเป๋าผ้าซึ่งเป็นการลดค่าครองชีพให้กับครอบครัวรวมถึงสามารถที่จะสร้างรายได้และอาชีพเสริมให้กับชุมชน วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมอบรมดังกล่าวเพื่อเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้และเพิ่มทักษะการประกอบธุรกิจให้กับชุมชนซึ่งสามารถช่วยยกระดับศักยภาพของชุมชนเกิดการสร้างงานสร้างรายได้และอาชีพในชุมชนส่งผลทำให้เศรษฐกิจฐานรากเติบโตและมีความเข้มแข็งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนำไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนต่อไปในโอกาสนี้สสภูดิทอินสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิจิตรเขตสองได้เดินทางมาให้กำลังใจกับผู้เข้ารับการอบรมในแต่ละตำบลของอำเภอทับคล้อซึ่งชาวบ้านต่างยินดีที่สสได้ไปให้กำลังใจรวมทั้งได้ขอบคุณท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมที่ได้เล็งเห็นความสำคัญในการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนทำให้มีโครงการอบรมอาชีพดีๆแบบนี้มาให้กับประชาชนสามารถนำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพและทำใช้เองในครอบครัวได้อีกด้วย